นิยายเสียงผู้แปลยามค่ำคืน นิยายเสียงที่เรานำมาแปลเราได้นำมาฟังเองทุกตอน ถ้าเกิดความล่าช้าหรือผิดพลาดต้องขออภัยด้วย
บทที่ เจ็ดสิบแปด เธอ ถึงกับถ่ายรูปไว้ในสภาพนั้น ถึงแม้ว่าไปเสี่ยวซวงจะอยากให้หลี่ชิวหรานอยู่ห้องเดียวกับเธอมากแค่ไหน แต่หลี่ชิวหรานก็ยังยืนยันที่จะอยู่คนเดียว ดังนั้นไปเสี่ยวซวงจึงช่วยหลี่ชิวหรานจัดห้องนอนข้างๆให้ หลังจากพาหลี่ชิวหรานเดินดูรอบๆบ้านแล้ว ก็ถึงเวลาไปทำงานของไปเสี่ยวซวง ตอนบ่ายนายเล่นคนเดียวนะ ถ้าเบื่อมากๆก็เล่นเกมได้ ในห้องฉันมีคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะกับโน้ตบุ๊ก รหัสผ่านคือวันเกิดของนาย ไปเสี่ยวซวงพูดอย่างสบายๆ แต่หลี่ชิวหรานกลับอดไม่ได้ที่จะมองไปเสี่ยวซวง จำได้รางๆว่าเมื่อปีก่อน รหัสโทรศัพท์ของเธอคือวันเกิดของเขา อืม ในครัวมีขนมบ้าง ในตู้เย็นมีผลไม้กับเครื่องดื่ม ถ้าไม่ชอบ ตรงข้ามคอนโดก็มีซุปเปอร์มาร์เก็ต ฉันมีบัตรสมาชิกด้วยนะ ข้างในน่าจะมีเงินเหลืออยู่หลายพันบาท อยากซื้ออะไรก็ดูดู เอาเองนะ พูดจบ ไปเสี่ยวซวงก็ควานหาบัตรสมาชิกก่อนสีแดงส่งให้หลี่ชิวหราน อืมอืม นี่ กุญแจชุดนี้นายเก็บไว้นะ ตอนเย็นมารับฉันด้วยละอืมครับ หลี่ชิวหรานพยักหน้า ไปเสี่ยวซวงลูบหัวหลี่ชิวหรานแล้วพูดว่า เด็กดี ตอนเย็นจะพาไปกินอาหารค่ำใต้แสงเทียนนะ ล้อเล่นกับเด็กเหรอเนี่ย ฉันไปแล้วนะ จุ๊บ bye bye ไปเสี่ยวซวงโบกมือลาไปทำงาน หลี่ชิวหรานอาบน้ำแต่งตัวก่อน แล้วเปลี่ยนไปใส่เสื้อผ้าสะอาดๆชุดใหม่ เพิ่งซื้อตอนเที่ยง เสื้อผ้าทั้งชุดราคาพันแปด ไปเสี่ยวซวงเป็นคนจ่ายเงิน หลี่ชิวหรานเห็นแล้วรู้สึกเสียดายเงินแทน เสื้อเชิ้ตกางเกงและรองเท้าที่เขาใส่อยู่ก่อนหน้านี้รวมกันยังไม่เกินห้าร้อยบาทเลย หลี่ชิวหรานเปิดคอมพิวเตอร์ของไปเสี่ยวซวง ดาวน์โหลดสามแพลตฟอร์มเพลง อัปโหลดเพลงใหม่ที่อัดไว้ในแฟลชไดรฟ์ไปยังเบื้องหลังการสร้างสรรค์ก่อน แล้วตั้งเวลาอัปโหลดให้เรียบร้อย หลังจากทำสิ่งนี้เสร็จหลี่ชิวหรานก็ไม่มีอะไรทำ เปิดคอมพิวเตอร์ดูไปเรื่อยเปื่อยอย่างเบื่อหน่าย บนเดสก์ท็อปพบโฟลเดอร์ชื่อไฟล์ส่วนตัวของซึ่งมีบางอย่างที่น่าสนใจ ในโฟลเดอร์นั้นมีโฟลเดอร์ชื่อ เอกสารการเรียนรู้ลับสุดยอด ดึงดูดความสนใจของหลี่ชิวหรานในทันที ดวงตาของหลี่ชิวหรานเบิกกว้าง หัวใจเต้นแรงหรือว่าเป็นแบบที่เขาคิดไว้หรือเปล่า เสี่ยวซวงก็ดูของพวกนี้ด้วยเหรอเนี่ย ด้วยความรู้สึกหวั่นๆ หลี่ชิวหรานก็คลิกเข้าไป เชี่ยล็อกไว้ ต้องใช้รหัสผ่าน หลี่ชิวหรานคิดอะไรบางอย่างออก ดวงตาเป็นประกาย ลองป้อนวันเกิดของตัวเอง จริงๆด้วย รหัสผ่านถูกต้อง แต่เมื่อหลี่ชิวหรานเห็นเนื้อหาในโฟลเดอร์ รูม่านตาของหลี่ชิวหรานหดเล็กลงอย่างรวดเร็ว ตัวแข็งทื่อไปทั้งตัวในทันที รูปถ่ายเกือบหนึ่งร้อยรูปเรียงกันอย่างเป็นระเบียบ ในนั้นมีรูปถ่ายคู่ของหลี่ชิวหรานกับไปเสี่ยวหวาซวงสิบกว่ารูป นั่นคือรูปถ่ายตอนที่เขาเดทกับไปเสี่ยวหวาซวง มีรูปหนึ่งมืดๆ มองเห็นแค่ศีรษะสองคนเบียดกัน ส่วนรูปที่เหลืออีกหลายสิบรูปเป็นรูปถ่ายส่วนตัวของหลี่ชิวหรานนะ นี่มัน ความทรงจำของหลี่ชิวหรานย้อนกลับไปเมื่อปีก่อน ใต้ร่มไม้ ฮิฮิ พวกเราถ่ายรูปคู่กันหน่อยนะ ไปเสี่ยวหวาซวงคล้องแขนหลี่ชิวหราน หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดกล้องหน้า แชะร้านอาหาร อยู่นิ่งๆ เป็นอะไร มีเม็ดข้าวติดอยู่ที่ปากนาย ไปเสี่ยวหวาซวงรีบหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูป โรงภาพยนตร์ โรงหนังมืดขนาดนี้ ถ่ายรูปไปก็มองไม่เห็นหรอก ฮิฮิ ไม่เป็นไร เก็บไว้เป็นที่ระลึกไง อื้อ แชะ ทำไม มองไม่เห็นอีกแล้ว ดูรูปทีละรูป หัวใจของหลี่ชิวหรานสั่นไหวอย่างรุนแรง ดวงตาแดงก่ำเล็กน้อย ในที่สุดสายตาของหลี่ชิวหรานก็หยุดอยู่ที่รูปสุดท้าย เวลาในรูปคือตอนเย็นแสงอาทิตย์ยามเย็นสาดส่องอย่างนุ่มนวล สุดถนนมีเงาคนเล็กๆที่แทบมองไม่เห็นคือวันเลิกกัน แผ่นหลังของหลี่ชิวหรานที่กำลังเดินจากไป หัวใจของหลี่ชิวหรานที่อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์บีบรัดอย่างรุนแรง เธอถึงกับถ่ายรูปเงาหลังสุดท้ายของตัวเองไว้ในสภาพนั้น แปะแปะภาพตรงหน้าของหลี่ชิวหรานค่อยๆเลือนลาง น้ำตาก็ไหลทะลักออกมาในทันที นั่งเหม่ออยู่หน้าคอมพิวเตอร์ ปล่อยให้น้ำตาไหลอาบแก้ม สถานีตำรวจ ไปเสี่ยวหวาซวงเพิ่งเข้ามาในห้องทำงาน เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงเสี่ยวอวี่ก็เดินตามเข้ามา ผู้กองไปหลี่ชิวหรานให้ของขวัญอะไรคุณหรอคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงเสี่ยวอวี่เห็นกล่องของขวัญบนโต๊ะทำงานของไปเสี่ยวหวาซวงนานแล้ว แต่ไม่กล้าเปิด ไฟแห่งความอยากรู้อยากเห็นในใจลุกโชนแล้ว ไม่รู้สิ ฉันก็ไม่ได้ถามเขาน่ะ ไปเสี่ยวหวาซวงหัวเราะเบาๆเร็ว เข้าเร็ว เข้า แกะออกมาให้ฉันดูหน่อย เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงเสี่ยวอวี่เร่งเร้า กระวนกระวายจนแทบรอไม่ไหวแล้ว ไปเสี่ยวหวาซวงหยิบกล่องของขวัญขึ้นมา ดูเหมือนจะเป็นพวกเครื่องสำอาง แต่ชิวหรานน่าจะไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ แต่ก็เป็นครั้งแรกที่ชิวหรานให้ของขวัญตัวเอง ดีจังเลย ในใจของไปเสี่ยวหวาซวงรู้สึกหวานชื่น กล่องของขวัญถูกแกะออก ทั้งสองคนก็เห็นสิ่งของที่บรรจุอยู่ข้างในในที่สุด ชุดเครื่องสำอางหนึ่งชุดและน้ำหอมหนึ่งขวด ไปเสี่ยวหวาซวงยิ้มกว้าง ว้าว เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงเสี่ยวอวี่อุทานออกมาอย่างตกใจ เป็นอะไรไป ผู้กองไป ชุดเครื่องสำอางนี่ หืม เป็นอะไร ชุดหนึ่งอย่างน้อยก็หลายหมื่นเลยนะ อะไรนะ ไปเสี่ยวหวาซวงก็ตกใจไปด้วย ฉันขอค้นหาในอินเทอร์เน็ตหน่อย เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงเสี่ยวอวี่หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาค้นหาราคาที่แน่นอนจากเว็บไซต์ทางการอย่างรวดเร็ว ชุดเครื่องสำอางนี้ราคา สองหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนน้ำหอมราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รวมกันแล้ว สามหมื่นห้าพัน เลยนะ ไปเสี่ยวซวงก็เลียริมฝีปากแดงๆ แล้วอุทานออกมาอย่างทึ่ง เพราะเครื่องสำอางที่ไปเสี่ยวซวงใช้เป็นประจำนั้นราคาประมาณหลักพันบาท แพงที่สุดก็ไม่เกิน สี่พัน กว่าบาท ทำไมชิวหรานถึงซื้อของขวัญแพงขนาดนี้ ในความทรงจำของไปเสี่ยวซวง หลี่ชิวหรานเป็นคนประหยัด แต่ก็ไม่ได้ขี้เหนียว กล้าใช้จ่าย แต่ก็ไม่ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ไม่อย่างนั้นวันนี้ตอนที่ซื้อเสื้อผ้าราคา สองพัน บาทให้เขา เขาคงไม่แสดงสีหน้าเสียดายขนาดนั้นออกมา แต่กลับยอมเสียเงินมากมายขนาดนี้กับของขวัญชิ้นเดียว ถึงจะไม่เข้าใจ แต่ไปเสี่ยวซวงก็ดีใจมาก เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงเสี่ยวอวี่อิจฉา พี่เสี่ยวซวง ช้างเทียนดีกับพี่มากเลยนะ ไปเสี่ยวซวงเผยให้เห็นฟันขาวเล็กน้อย แล้วพูดอย่างดีใจฮิฮิ ก็ดีน่ะ แล้วก็ในสายตาของฉัน เขาไม่ใช่ช้างเทียนแต่คือชิวหรานของฉัน เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงเสี่ยวอวี่ถึงกับขนลุกซู่ฮือ อวดความหวานใช่ไหม แหวะหน้าคลื่นไส้ เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงเสี่ยวอวี่เดินจากไป พร้อมกับความไม่พอใจอย่างมาก ไปเสี่ยวซวงบรรจุของขวัญกลับเข้าไปอย่างระมัดระวัง ไปเสี่ยวซวงอารมณ์ดีมาก เธอกำลังตั้งตารออาหารค่ำใต้แสงเทียนคืนนี้แล้วชิวหราน รอฉันด้วยนะ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว อีกครึ่งชั่วโมงก็จะถึงเวลาเลิกงานของไปเสี่ยวซวงแล้ว หลังจากไปเสี่ยวซวงจัดการงานเสร็จก็มาที่เคาน์เตอร์มองโทรศัพท์มือถือ พร้อมกับมองผู้คนที่เดินผ่านไปมานอกหน้าต่าง พยายามมองหาร่างที่คุ้นเคย ส่วนหลี่ชิวหรานกำลังวุ่นอยู่ในครัว เชี่ยระบบ ช่วยให้ฉันมีสามหัวหกแขนได้ไหม ไม่ได้ แต่โฮดอย่าท้อแท้ เพราะตอนนี้คุณมีหนึ่งหัวสองแขนแล้ว ไปไกลๆเลยไป นอกครัว บนโต๊ะอาหาร ผ้าปูโต๊ะสีขาวสะอาด เทียนสีแดงสดรอบๆ แขวนลูกโป่งสีสันสดใสหลายสิบลูก ในขวดแก้วมีดอกไม้สีขาวบริสุทธิ์ปักอยู่สองสามดอกข้างๆ กันก็เป็นช่อดอกกุหลาบแดงสด
ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ